โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด คือเผ็ดแท้
โอ้ยก็เห็นว่าหน้าตาเป็นวัยรุ่นก็ตำเผ็ดรสจัดละเนาะ
เค็มเค็ม ต้องเค็มบ่เอาบ่เอา
เตียงเฮงไดสัน
เอาไปทิมไปทิมไปทิม
อย่าพูดอย่าเฝ้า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 ทีม ตอนนี้เพิ่นกำลังมีการคัดแยกขยะก้อนทีมถังขยะสีเขียว เป็นถังขยะแห้งถังขยะทั่วไป แล้วก็ถังขยะสีดำเป็นถังขยะเปียก วันครูเพิ่นสิเก็บขยะแห้งวันคีเพิ่นสิเก็บขยะเปียก วันที่ 31 เป็นขยะอันตรายเด้อ
โอ้จังสันติเทศบาลนั่นล่ะก็ดีแท้
เทศบาลบ้านฝาง
ตอนผมเข้ามาเป็นนายกเทศมนตรีก็ราวๆปี 2555 ตอนนั้นเข้ามาก็ มาเจอเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขยะ ซึ่งใครๆเขาก็ไม่อยากเอาขยะเนี่ยไปไว้หน้าบ้านตัวเอง พอมีถังขยะเข้ามาเยอะๆนี่ คนนั้นก็เข็นถังขยะนี้ <laughs> คนนี้ก็เข็นถังขยะนี้ เนื่องจากว่าถังขยะเนี่ยเวลาเอาไปทิ้งเนี่ยเขาไปเทรวมกัน พอไปเทรวมกันแล้วก็มันก็มีแมลงวัน มีแมลงสาบบางทีก็ไม่เทก็เทลงร่องระบายน้ำมันก็กลายเป็นว่ามีหนูเข้ามาเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็มาใช้วิธีคิดก็ทดสอบหลายๆเรื่องก็ทดสอบมาแล้วก็ไปศึกษาดูงานมาหลากหลายที่เขาก็ทำ เป็นบ่อเป็นเขาเรียกบ่อ Green Cone Green Cone ซึ่งตอนนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยเขาเรียกว่าขยะเปียกลดโลกร้อนตอนแรกจริงๆเนี่ยเราก็หาวิธีในการแยกขยะตามที่ กรม เขาส่งเสริมเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าเราแยกเสร็จปั๊บเนี่ยเราส่วนหนึ่งนอกจากเอาไปขายได้แล้วเนี่ยเรามาแยกขยะเปียกขยะแห้งให้มันชัดเลย มีรถเก็บขยะเปียกมีรถเก็บขยะแห้ง ก็คุยกันก็เปลี่ยนแยกเก็บกันคนละวันกันไปเลย เก็บถังขยะที่เรามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยออกให้หมดจากพื้นที่เราเลย ซึ่งตอนแรกก็มีข้อถกเถียงกันเยอะอยู่เหมือนกัน เราก็หาถังขยะเนี่ยให้คนครอบครัวละ2 ใบ ก็คือถังเป็นถัง 20 ลิตรนี่แหละครับ มีฝาปิดอย่างดี แล้วก็ เป็นถุงปุ๋ยอีกครอบครัวละ2 ใบ ถุงปุ๋ยก็เอาไว้แยกขยะที่สามารถที่จะขายได้ ส่วนขยะเปียกก็คือให้แยกออกจากถุงพลาสติกเลย ถ้ามีถุงพลาสติกเนี่ยรถของเทศบาลนี่จะไม่เก็บ คือเปิดฝาดูเนี่ยมีถุงพลาสติกเราไม่เก็บเลย เนื่องจากมันย่อยสลายไม่ได้ ขยะทั่วไปเราก็เอาไปที่สถานที่ทิ้งขยะเรานั่นแหละ ก็จะมีคนช่วยคัดด้วยส่วนขยะเปียกบังเอิญว่าตัวเทศบาลเนี่ยมีพื้นที่อยู่ 60 กว่าไร่เราก็ขุดบ่อเรามี JCB เล็กๆอยู่คันหนึ่งแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็ฝังกบขุดไปฝังกบไปเราก็จะกะไถพรวนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มาทำการเกษตร เราก็เริ่มทดสอบตั้งแต่หน้าเทศบาลนี่แหละ เนื่องจากเอาดินดานข้างหลังเนี่ยมาถมข้างหน้า ช่วงปีต่อมาแล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูก ตอนนี้ต้นไม้เต็มเทศบาลหมดเลยฮะ ก็ได้รับอานิสงส์จากขยะเปียกที่ชาวบ้านเขาไม่เอานั่นแหละ ชาวบ้านก็ไม่ค่อยทิ้งแล้วครับ ตอนนี้เขาก็เอาไปที่ไร่ที่นา ก็รู้สึกเขาเริ่มเห็นคุณค่าของขยะเปียกนี่เพิ่มมากขึ้น ไอ้ส่วนหนูมันก็ไม่มีคนทิ้งใน ร่องระบายน้ำมันก็เริ่มลดลงมันก็หายไปโดยปริยายไอ้แมลงสาบมันเคยมีมันก็หายไปโดยปริยายไอ้แมลงวันเยอะๆมันก็จืดจางไปโดยปริยายพี่น้องประชาชนที่ไม่มีพื้นที่ทำการเกษตรไม่มีพื้นที่ปลูกผักด้านหลังเรามีน้ำให้เรามีสถานที่ให้ปลูกก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรูปธรรมเป็นอย่างยิ่งครับ
เทศบาลนี่ส่งเสริมมีผุยมากครับแล้วมีขี้อ้อยมีอย่างมาลงให้เวลาปลูกแล้วนี่เขามาเหมาครับน้ำสายไงครับใส่น้ำดูดขึ้นมาครับจ่ายน้ำมาวัดผมก็ บริการหารบริหารหารไปเนี่ยครับผมจะขอบคุณนายกครับไม่ใช่นายกใจดีนะครับนายกใจดีครับ
เราได้รางวัลเยอะแยะนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของขยะแต่จริงๆรางวัลที่เราภูมิใจที่สุดเนี่ยก็คือ รางวัลพระปกเกล้าและก็พระปกเกล้าทองคำซึ่งในปี 2555 เนี่ยผมได้รับรางวัลสิงห์ทองธรรมาภิบาลจากพระสังฆราชเป็นผู้ประทานให้ปี 2556 เราก็ได้เริ่มได้รับรางวัลพระปกเกล้าเป็นครั้งแรกเรื่องของ เครือข่ายก็คือเครือข่ายผู้สูงอายุ เครือข่ายภาครัฐเอกชนเครือข่ายเยาวชนเครือข่ายอะไรที่เรามาร่วมทำงานกันไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเยาวชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเป็นสาเหตุที่เราได้รางวัลพระปกเกล้าปี 2556 57 58 และ 59 ติดต่อกันในปี 59 นี้เราได้รางวัลพระปกเกล้า ทองคำจากสถาบันพระปกเกล้ามาพร้อมๆกันครับ